สวัสดีครับสมาชิกทุกคนครับวันนี้ก็ได้รับ เมลจากหลายๆท่านนะครับ ว่าให้หางานให้หน่อยนะครับหาตรงไหนดี ดูตรงไหนได้บ้างนะครับงานนะครับทีนี้ปุ๊บผมก็ มาแนะนำอีกครั้งนะครับหลายท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับว่าเราจะไปหากันตรงไหนนะครับ คือถ้าอยากได้งานเนี่ยเราก็ต้องขวนขวายหน่อยนะครับ ลองหาดูนะครับแต่วิธีง่ายที่สุดเนี่ยให้เข้าเว็บไซต์ไทยมีงานทำนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับให้กดที่ไทย มีงานทำค้นหาที่ Google นะครับเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ให้กดเข้าไปเลยนะครับทีนี้ปุ๊บเราอยากหางานขับรถหรืองานแม่บ้านเนี่ยเราก็มาค้นดูได้เลยครับเวลากดเข้ามาเนี่ยให้เลือกตรงนี้นะครับค้นหางานทั่วไปนะครับกดไปเลยนะครับ เมื่อเรากดมาปุ๊บเนี่ย ตัวเว็บไซต์มันก็จะรอโหลดแป๊บหนึ่งให้เราเลือกจังหวัดของเราอยู่นะครับสมมุติว่าผมจะเอาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ กดจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ทีนี้ปุ๊บ ให้เราค้นหาที่เรา อยากเจอนะครับอยากได้นะครับก็เป็นแม่บ้านก็ได้นะครับแม่บ้านนะครับ แม่บ้านนะครับกด ค้นหาให้ฉันเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาเนี่ย เราจะเจอนะครับมันจะอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะมีตำแหน่งงานให้นะครับแม่บ้านบริษัท นูเชอร์แชปฟลูนะครับเนี่ยเมืองนครสวรรค์นะครับ สมาชิกก็ลองไปไล่ดูกันได้นะครับนะกดแม่บ้านนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้พนักงานขับรถนะครับเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นพนักงาน ขับรถนะครับ พนักงานขับรถ แล้วก็ให้เราค้นหาต่อนะครับ เมื่อกดค้นหาเนี่ยก็จะมีอยู่2งานที่นครสวรรค์นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากเห็นงานเยอะๆเนี่ย ให้เราเอานครสวรรค์ออกก็ได้ครับ เลือกเป็นเลือกจังหวัดนะครับ มันจะเป็นทุกจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ ทีนี้ระบบมันก็จะซอสมาให้นะฮะเห็นไหมฮะพนักงานขับรถยกนะครับนะที่กาญจนบุรีนะครับพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์นะครับมันจะเอาตัวระบบเนี่ยมันจะเอาคำว่าพนักงานขับรถเนี่ยมารวมกันหมดเลยนะครับใครที่ ถนัดงานไหนเนี่ยก็ลองไล่ๆดูนะครับเนี่ยฮะมีหมดเลยนะครับมีงานขับรถเนี่ย รวมๆกันทั้งหมดแล้ว353รายการทีนี้หลายท่านก็คงว่าแล้วพนักงานขับรถตู้มีไหม วันนี้มีคนถามอยู่นะครับลองกดดูได้เลยนะครับพนักงานขับรถตู้นะครับ ขับรถตู้นะฮะกดไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกค้นหานะครับ นะฮะพนักงานขับรถตู้ก็มีนะครับเห็นไหมฮะพนักงานขับรถตู้นะครับบริษัท 3P นะครับที่กรุงเทพมหานครเงินเดือน 14,000 บาทนะครับ เนี่ย เราก็ดูได้เลยนะครับเห็นไหมฮะแต่ทีเนี้ยเราเลือกทุกจังหวัดแล้วมันมี3รายการเนี่ย แล้วก็ ถ้าใครไม่อยากได้เพิ่มเนี่ยก็ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าในตอนนี้มีแค่3รายการเท่านั้นนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเราสนใจสมัครงานพนักงานขับรถตู้ตรงนี้ให้เลือกสมัครงานที่นี่เลยนะครับกดตรงนี้เลยครับ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยตัวระบบเนี่ย มันจะให้เราเข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะเข้าสู่ระบบสมัครสมาชิกเนี่ยให้เราเลือกสมัครสมาชิกก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็เข้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ตัวผมจะไม่สมัครให้เนาะ ถ้าไงก็ลองคำกันดูนะครับไม่ยากนะครับสมัครสมาชิกไม่ยากนะครับ โอเคนะฮะ ก็ไม่น่ายากหรือง่ายนะครับขั้นหลักๆก็คือให้เราเข้าที่เว็บไซต์นะครับแล้วลองมาค้นหางานนะครับค้นหางานนะครับกดค้นหางานแล้วก็ใส่คำที่เราอยากได้นะครับ เอาคำสั้นๆก็ได้ครับอย่างขับรถอย่างแม่บ้านอย่าง อาชีพอะไรพนักงานขายหรือพนักงานในห้าง PC เนี่ยก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ